โอ้โห บ้านคุณยายสวยมากเลยอะแต่งสไตล์ฝรั่งเศส
อิตาลี
เก้าอี้คุณยายเนี่ยนำเข้าจากโรม
ปารีส
แต่หน้าตาคุณยายเนี่ยลูกครึ่งใช่ไหม
ฉันคนไทยแท้
ยายนั่งขี้ใช่ไหม
ยืนขี้
ยืนเยี่ยว
นั่งเยี่ยว
กินข้าว
กินขี้
ชอบดื่มน้ำ
ดื่มขี้
มึงสองคนเนี่ยถ้ากูเลิกกับแม่มึงเนี่ยมึงสองคนจะเลือกอยู่กับใครวะ
อยู่กับพ่อ กูอยู่กับแม่
กูว่ามึงสองคนไม่ได้อยู่กับใคร
อ่าทำไมอ่ะ
ก็มึงเลิกกูมึงก็ต้องตายไง
อ่ะแล้วแม่อ่ะ
กูก็ติดคุกไง
แม่จะฆ่า
หายนี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดไงมึงมึงอยากตายไง เวน
Okay. Yeah.
เออ
หืม
ดู Netflix ห้องเราเปล่า
ไม่อะเรามีแล้ว
ไปดูแมวห้องเราเปล่า
เราเลี้ยงหมา
ไปดู YouTube ห้องเราเปล่า
เรามี YouTube Premium
ไป เล่นเพย์สี่ห้องเราไหม
ไม่อะเรามี เพย์ ห้าแล้ว
ไปนั่งเล่นห้องเราเปล่า
ไปแล้วทำอะไรเปล่า
ไม่อะ
ยังไม่ไปแล้วเสียเวลา
อ้าวต่อไปข้อสี่ ยายเป็นแม่ของใคร
เป็นแม่ของลูก
ไม่ใช่ยายไม่ได้เป็นแม่ของลูกยายเป็นแม่ของแม่มึงอะ
ก็เหมือนแม่เรานั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเคข้อต่อไปเลยข้อห้าเนี่ยเขาถามว่า นี่นักเรียนเป็นลูกของใครเขาถามว่าไบโอเนีย
คนข้างบ้าน
ทำไมว่าอย่างนั้น
ลูกคนข้างบ้าน
มึงไม่ใช่น้องกูงั้นมึงออกไปเลยไป ไปเลย
เราขาดตัวกันขาดตัวกันขาดตัวกัน